เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้จะนำเสนอแนวทางของใบเรียงเบอร์ทองมหาชนนะครับงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 ใบแรกครับเป็นเลขมาแรงนะครับ 2 ตัวมา 1 ตัวให้เด่น 6 กับเด่น 1 มา ใบต่อไปนะครับเป็นชุดจัดหนักนะครับชุด 3 ตัว 24 ชุดตามนี้เลยนะครับ ใบต่อไปเป็นหลวงตาแก้วนะครับให้ชุดเด่นเลขสวยมา 1 6 และ 3 6 1 3 6 6 1 1 3 3 ทิศทางรวยนะครับให้เด่น 6 มา 6 3 และก็ 6 8 มาครับ ใบต่อไปเป็นโชคอมรนะครับให้ชุดเด่นเลขสวยเหนือมา 6 3 และ 4 ชุดอัดโชคนะครับ3 3 4 และก็ 6 4 มาครับ ต่อไปเป็นขุนศึกพารวยนะครับเหนือเด่น 1 1 0 1 2 เด่นใต้ 6 6 0 และก็ 6 1 มานะครับคัมภีร์นพเก้า 1 ให้เด่น 1 1 7 1 8 1 9 และ 618 นะครับ คัมภีร์นพเก้า 2 เด่นใต้เด่น 2 2 3 2 8 2 9 เด่นจะเป็นเด่น 28 นะครับ ใบต่อไปเป็นสอเพชรสยามนะครับเหนือ 3 3 1 3 0 5 3 1 ใต้ให้เด่น 0 0 1 และก็ 02 มา ใบต่อไปครับเป็นองค์อิน 1 นะครับให้เด่น 3 3 0 3 8 6 3 0 องค์อิน 2 เด่น 9 9 0 และ 98 อาจารย์พิชิตเลขนะครับให้เด่น 8 7 8 และ 08 มาครับ ใบต่อไปนะครับเป็นเซียนเหนือเมฆนะครับให้เด่น 6 มาครับ 6 2 6 9 อาจารย์อนุชามหาชนนะครับให้ชุด 4 5 1 และ 2 เด่น 4 กับเด่น 5 เด่นสุดจะเป็นเด่น 4 นะครับ ถ้า 4 มาก็ 0 4 1 4 2 4 ถ้า 5 มาก็ 0 5 1 5 2 5 ครับ ใบต่อไปเป็นจากเขากรวดนะครับ ใบนี้ให้เด่น 9 9 3 9 7 ฟ้ามหาโชคนะครับ ให้เด่น 7 0 7 และ 77 มาครับ ใบต่อไปนะครับเป็นศิษย์หลวงตาจันครับ ให้ 1 2 6 และ 8 เหนือให้เด่น 1 1 6 1 8 4 1 6 ใต้ให้เด่น 2 นะครับ 2 6 และก็ 28 มาครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ